อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า เกือบ 10 โมงเช้าพี่น้อง งานเข้าแล้วค่ะพี่น้อง พ่อเพิ่นเอามาให้ค่ะนี่สองโต แม่บ่เลี้ยงจ้า แม่บ่เลี้ยงซ้ำ เฮ็ดจั่งใดดีเนาะค่ะพี่น้อง คอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อจ้า เลี้ยงวิธีใดจั่งสิใหญ่ ออกประมาณตี 3 เด้ค่ะนี่ พ่อเพิ่นให้มา เมื่อกี้ก็เอาอันนี้ป้อนนี่ค่ะ เพิ่นก็ดูดดีอยู่จ้า พ่อเพิ่นกำลังไปซื้อนมแพะค่ะ เลี้ยงเองนี่จะรอดบ่เนาะพี่น้อง แม่เพิ่นบ่รอด แม่เพิ่นบ่เลี้ยงเลยจ้า แม่เพิ่นบ่เลี้ยงเลย เบิ่งก็บ่เป็นเด้พี่น้อง บักเถิกทั้งคู่มั้งค่ะนี่ โอ้ย เดี๋ยวเฮาจั่งเว้ากันเนาะค่ะ ตั้งชื่อเผื่อแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ตั้งชื่อหยังดี เดี๋ยวจะป้อนน้ำอีก เดี๋ยวพ่อไปซื้อนมอยู่ลูก ซื้อนมกับขวดนม งานเข้าเลยค่ะพี่น้อง บัดทีนี้ เลี้ยงน้องหมา ลูกหมาออกลูกแล้วก็เลี้ยงลูกแพะ แพะบ่เลี้ยงค่ะ เดี๋ยวอีแม่จะพยายามเลี้ยงให้ลูกแพะน้อยรอดทั้งสองโตเด้อค่ะ ไผมีคำแนะนำกะบอกมาในคอมเมนต์แหน่เด้อจ้าพี่น้องค่ะ ซอยกันเลี้ยงเด้อบาดนี้ งานเข้าแล้วค่ะพี่น้อง พี่น้องซอยกันเลี้ยงเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ให้เขาใหญ่ให้เขาเติบเนาะค่ะนี่ ที่โตนค่ะ คันแม่นถิ่มไว้ก็ตายถิ่มซื่อๆ แม่บ่เลี้ยงจ้า พ่อเพิ่นเอามาว่าแม่มันบ่เลี้ยงว่าซั่น โอ้ ตั้งชื่อให้นำแหน่เด้อค่ะ ฝาแฝด แฝดคนละฝา ตั้งชื่อให้นำเด้อค่ะ ออกพร้อมกันเด้อค่ะ อยู่ฟาร์มนั่นมีอีกแม่หนึ่งได้โตเดียว โตนั่นน่ะใหญ่กว่านี้ แล้วก็แม่เขาเลี้ยงจ้า ออกพร้อมกันมื้อนี้เนาะค่ะ มื้อสันวันดีเนาะค่ะ 12 กรกฎาได้แพะสองแม่เลย คู่นี้แม่ไม่เลี้ยง เดี๋ยวยายเลี้ยงเองลูก เข้มแข็งเด้อ เดี๋ยวยายเลี้ยงเองนะ ยายจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะ แต่ยายไม่รู้ว่ายายจะสามารถเลี้ยงหนูรอดได้ไหม พี่น้องคะ ฝากเลี้ยงแหน่เด้อค่ะ เลี้ยงซอยแหน่เด้อค่ะ งานเข้าแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ถือว่าได้มารู้จักกันแล้ว ได้มาติดตามอดัมฟาร์มแล้วก็ขอความกรุณาเลี้ยงซอยแหน่เด้อค่ะ ไผมีวิธีดีๆก็บอกมาแหน่เด้อจ้า งานเข้า งานเข้า งานเข้าเลยพี่น้องงานนี้นะคะ เลี้ยงซอยแหน่ ตั้งชื่อให้พร้อมแหน่ค่ะนี่ โตนี้ชื่อหยังนี่น้องนี่ สีขาวเนาะค่ะ โตนี้น้องกับสีนี่ชื่อหยังดีเนาะค่ะเนาะ บัดนี้เพศ เพศบักหล่าเป็นตัวใด ตัวผู้ ตัวผู้หรือตัวแม่ ตัวผู้ทั้งสองมั้ง คันอีแม่เบิ่งบ่ผิดเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ เดี๋ยวขอโตไปเลี้ยงลูกก่อนเด้อค่ะเด้อ ทั้งลูกหมาทั้งลูกแพะจ้า ซอยอีแม่เลี้ยงเนี่ยเด้อค่ะ เอฟซีค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย